สวัสดีเพื่อนนักเทรดและเศรษฐีคริปโตทุกคนนะครับ เช้านี้หลายๆคนน่าจะ happy นะครับ เพราะบิตคอยน์ขึ้นมาจ่อ all time high นะฮะแล้วก็ใกล้จะปิดเดือนตุลาเต็มที่ละนะครับ October เนี่ยสมชื่อจริงๆนะครับ อาจจะต้องเรียกว่า Richtober แล้วนะครับก็คือ Richtober คือเดือนแห่งความร่ำรวยแหละผมคิดว่าทุกคนน่าจะ happy กับเดือนนี้ นะฮะเมื่อคืนจ่อๆก็นั่งเชียร์อยู่นะครับว่าเฮ้ยจะเบรกเลยคืนนี้ไหมก็ไม่ยอมเบรกนะครับย่อกลับลงมา ซึ่งเดี๋ยวจะวิเคราะห์กรอบภาพรวมกัน position ที่เราทำการโฮนะตอนนี้ก็คือโฮในฝั่งขา L อยู่ ทั้งในฝั่ง Bitcoin แล้วก็ในฝั่งของ Altcoin ที่เราอัปเดตเพื่อนกันใน Discord นะครับซึ่งเช้านี้เนี่ยน่าจับตามากๆคือข่าวทางฝั่งของ VanEck นะครับก็คือเขามา forecast price ราคาของ Bitcoin ในช่วงปี 2050 นั้นเพื่อน ซึ่ง price ราคาฟังแล้วจะตกใจนิดนึง2,900,000 ดอลลาร์ต่อ1 Bitcoin ฟังไม่ผิดนะครับ ใครคิดเห็นไงพิมพ์มาพูดคุยกันก่อน เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันถึง in detail กันอีกทีนึงนะฮะภาพรวมตอนนี้เรามองกันไงที่ดูคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับอยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับรวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับและใครเข้าไปคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับใน supporter ของเรานะครับมีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในชั้นการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชนเมื่อสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับรวมถึงเนื้อหาความรู้พิเศษที่เราเทอัพขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นการ short เพื่อล็อก value การ snowball ใน part ของ Elliott Wave นะครับสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะฮะคราวนี้กิจกรรมในฝั่ง OKX นั้นเพื่อน ในเดือน October เนี่ยนะฮะมีประมาณ 18 วัน เพื่อนๆสามารถเข้ามาตามแจมกันได้ก็คือมีการแจก reward ที่เป็น USDT นะครับตั้งแต่รางวัลใหญ่ 1,000 USDT แล้วก็ไล่ไป รวมถึงในฝั่งของ iPhone 16 ด้วยนะครับเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดนะเพื่อนสามารถมากด Join Now กิจกรรมนี้กันได้นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่เขาแจก 500 250 ไล่ไปนะครับจนถึงรางวัลเล็กๆนะเพื่อนที่มีโอกาสจะได้รับนะครับก็กติกาง่ายๆกด Join Now ทำการ KYC นะครับทำการ Deposit เงิน แล้วก็เข้ามาเทรดตาม ranking ของเขาก็จะรับสิทธิ์ในการ spin รับของนะครับซึ่งถ้าเกิดใครได้รางวัลใหญ่พี่มาบอกกันหน่อยนะฮะคราวนี้ในฝั่งของภาพรวมตลาด เช้านี้เพื่อนๆนะดูนะสีเขียวปีเลย Extreme Greed แล้วนะครับมีความโลภจัดๆแล้วนะครับ77นะเพื่อนดัชนี77หมายความว่า100 คนเนี่ย คนที่คิดว่าตลาดจะขึ้นต่อคิดว่าจะไปต่อ77คนนะครับมีคนที่คิดต่างประมาณ20กว่าคนนะฮะในช่วงนี้นะในตอนนี้นะครับซึ่งอยู่ในโซนที่มีความโลภมากๆซึ่งถ้ามาดูเนี่ยอันนี้อาจจะเตือนสตินิดนึงนะครับกด max นะครับตอนที่มันขึ้นมาอยู่ในโซนที่มีความโลภมากๆเนี่ยนะฮะด้านบนเนี่ยนะครับเนี่ยด้านบนอาจจะ70 ปลายๆ80 90เนี่ย มักจะเป็นโซนที่เป็นจุด peak ของตลาดแล้วก็มีแรงเทขาย drop ลงมากลับมาอยู่ในโซนกลางกลับมาอยู่ในโซนที่มีความกลัวจะจัดด้านล่างอะไรเงี้ยอีกทีหนึ่งนะนี่ก็เป็น cycle ของมัน cycle ของมันที่มันจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจุดนี้จะขึ้นไปถึงประมาณแบบ90หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบ bullish จัดๆ 80 90 แล้วก็มีข่าวดีผสมเยอะๆนะฮะคราวนี้ข่าวเช้านี้ที่น่าจับตาเพื่อมาดูข่าวก่อนแล้วกันก็คือทางฝั่งของ VanEck ที่เขามีการ forecast price ราคา นะครับล่าสุดอยู่ที่2,900,000 ดอลลาร์ต่อ1 Bitcoin นะฮะต่อ1 Bitcoin ในปี 2050 ซึ่งโห price ราคานี่มันแบบมหาศาลจริงๆ เพราะตอนนี้ยังไม่ขึ้นไปแตะแสนเหรียญเลยนะเขา forecast ไปอีก 30 เท่าจากแสนเหรียญนั้นเพื่อน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจาก price ราคาจากโซนนี้อาจจะประมาณแบบ60 เท่า 60x อะไรเงี้ยนะฮะอ่ะคราวนี้คนที่ forecast ก็คือทางฝั่งของตัว Head of Digital Asset นะครับทางฝั่งของ VanEck นะฮะเขาก็มาพูดคุยใน CNBC อ่ะนะครับเกี่ยวกับตัว Crypto Market Trend นะเขาบอกว่ามันกำลังเข้าอยู่ในช่วงที่ very bullish มากๆนะครับซึ่ง VanEck ก็เป็นหนึ่งเจ้าแล้วกันที่มีการขาย Spot Bitcoin ETF นะครับคล้ายๆกับ BlackRock แต่เป็นเจ้าที่เล็กกว่า นะคุณแมทธิวก็มา forecast นะครับให้เห็นภายราคานะครับแล้วก็พูดว่าเฮ้ยตัวไซส์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นไปเรียกว่าเทียบเท่าแล้วกันเทียบเท่ากับ ทองคำนะครับซึ่งถ้าดูจากภายราคาผมว่าขึ้นไปเบียดเบียดเลยขึ้นไปเบียดเบียดทองคำเลย อีกประมาณ50x 60x นะครับก็ตอนนี้ Bitcoin ที่ 1.43 trillion นะซึ่งถ้าโอ้โหคูณ 60 เข้าไปผมว่าแซงทอง แซงทองแน่ๆนะคูณ 50 แล้วกันคูณ 50คูณ 30 ก็ยังแซงนะโอเคนะครับคิดว่าน่าจะแซงทองได้นะตาม target ที่เขามองก็ในปี 2050 นะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับคราวนี้ขยับมาในฝั่งของภาพรวมคริปโตนะภาพรวมตอนนี้เนี่ยก็ตัวที่บวกขึ้นมามี SUI 12%เลยนะครับ APT 5% HEX 8% นะฮะ Link 4% PYTH 3% Shiba 3%ซึ่งถ้าดูจากเอาคอยเนี่ยยังบวกไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับ Bitcoin ที่ขึ้นมา จ่อคอหอยด้านบนแล้วนะเพื่อน <laughs> คือจริงๆควรจะต้องบวกเยอะกว่านี้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยสภาวะความตึงเครียดความ ซบเซาความเซ็งเนี่ย มันเทไปที่ฝั่งของเอาคอยกันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยการเก็บ spot ในฝั่งเอาคอยผมคิดว่าถ้าเกิด Bitcoin อยู่ใน condition ที่ดีเนี่ยผมจะเก็บในฝั่งเอาคอยที่อัปเดตใน listing ใน YouTube ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ในฝั่งของ Discord ให้กับเพื่อนเพิ่มเติม นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันแล้วกันเพื่อนสามารถเข้าไปตามดูในห้อง private ได้นะครับ ขยับมานะครับในฝั่งของการเลือกตั้งใกล้เข้ามาแล้วเพื่อน อีกแค่ 5 วันเท่านั้น 14 ชั่วโมงเรารอดูกันว่าจะสตาร์ทเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าดูในฝั่งโพลเนี่ยผมขอ refresh ก่อนนะโพลตอนนี้ก็ทางฝั่งของทรัมป์ดูแลภาพรวมทรัมป์น่าจะนำอยู่ครับซึ่งน่าจะส่งผลดีกับตลาดนะครับขยับมานะครับในฝั่ง long short liquidate นะครับประมาณ 50,000 กว่าคน 200 กว่าล้านเหรียญนะเพื่อนพอร์ตระเบิดเมื่อคืน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องมานั่งดูก็ได้เป็นขา short อยู่ละเพราะราคามันกระชากขึ้นมา รุนแรงมากประมาณ 4%กว่า นะครับ 4.5 นะขึ้นไป peak นะก็ทำให้ภาพรวมของคนที่เปิดฝั่งขา short น่าจะ short กันเยอะอยู่แถวโซนนี้นะเพราะว่าคิดว่าน่าจะเบรกไม่ได้น่าจะเบรกไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ไปแห่ short กันแล้วก็วางจุด liquidate ที่อยู่แถวโซนนี้แหละก็เลยระเบิดกันนะครับขยับถัดมานะครับ October Summary เนี่ย ตัวเลขใกล้ความเป็นจริงมากๆละเพราะว่าอีกแค่ 1 วันกับอีก 22 ชั่วโมงเท่านั้นจะปิดแล้วนะครับ 14% 14.2% นะครับณตอนนี้นะเพื่อนแต่ก็ผมคิดว่า October น่าจะปรากฏอยู่ละนะครับไม่น่ามีอะไรผิดเพี้ยนผิดพลาดไปนะครับขยับมาในฝั่งของ Bitcoin เมื่อเทียบกับเงินบาทบ้างนะครับเพื่อนๆ 2,430,000 นะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดเราลองคูณ ที่วันเอกบอกว่า 2,900,000 เนี่ย 2,900,000 ดอลลาร์เนี่ยคูณเป็นเงินบาทนี่1 บิตคอยน์เท่ากับประมาณ80ล้านบาทได้ใช่ไหมประมาณ80ล้านบาทต่อ1 บิตคอยน์โอ้โหผมมานั่งแบบ80ล้านบาทนี่ผมมาทำอะไรวะเนี่ย นะครับคงหาอะไรทำไม่ถูกอ่ะ <laughs> มันเยอะเกินมันปริมาณมันแพงเกินมันมหาศาลเกินไปนะครับตอนนั้นอาจจะแบบ เราไม่รู้เหมือนกันค่อยคิดถึงตอนนั้นแล้วกันอ่ะโอเคคราวนี้ได้ฝั่งของ Bitcoin มาเทียบกับเงินบาทนะเพื่อนแนวต้านถัดไปมี2.6 ล้าน ที่ผมมองเห็นนะผมคิดว่า2.5 ล้านน่าจะเบรกนะครับก็จะมี2.62 ล้านแล้วก็ high เก่าของเขา2.7 ล้านซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูเนี่ย บิตคอยน์มาเทียบเงินบาทยังไม่ขึ้นมาใกล้ all time high มากเท่าไหร่เพราะอะไร เพราะว่าเงินบาทเราแข็งเมื่อเทียบกับตอนช่วงตอนนู้น นึกออกไหมบางคนมีคนพิมพ์มาถามผมว่าเฮ้ยพี่ เงินบาทมาเทียบกับดอลลาร์เนี่ยมันขึ้นมาเจาะ all time high ละแต่ในฝั่งของเงินบาททำไมยังไม่ขึ้นมาเจาะใกล้ๆเลย ยังอยู่อีกค่อนข้างไกลเหมือนกัน ยังห่างประมาณ 200,000 กว่าบาทอะถูกไหมเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเงินบาทบ้านเรามันไม่เหมือนตอนนี้นะครับตอนนี้เงินบาทบ้านเรามันแข็งนั่นเพื่อมาเลยทำให้เงินบาทเมื่อเทียบกับบิตคอยน์เนี่ย บิตคอยน์มันเลยดูราคาถูกลงมานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าได้เปรียบไหมมันก็ได้เปรียบกว่าตอนช่วงนั้นประมาณนั้นคือสามารถซื้อในราคาที่มันถูกกว่าได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่น่าจะขึ้นมาทดสอบได้นะครับซึ่งแนวรับก็1.8 ล้าน 1.7 ล้านเลยเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ยังยก low ยก high เกิดขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับขยับมาในฝั่งของตัว ETF ETF นะ Ethereum Spot ETF โอเค ในวันที่ 29 นะครับอัปเดตมาเนี่ยก็ ติดลบอยู่นะติดลบอยู่นั่นหมายความว่า เงินไปเข้าในฝั่งของ Bitcoin เยอะประมาณนั้นนะถ้าจะพูดให้เห็นภาพนะถ้าดูเนี่ย500 300 400 200นะครับ100ไล่มาเรื่อยเมื่อวันที่9 Black Box ยังไม่อัปเดตนะครับอัปเดตล่าสุดยังไม่โผล่ขึ้นมาตอนนี้ summary ไปแล้วประมาณ200กว่า นะครับก็มี Grayscale ที่ขายอยู่ นะแต่เจ้าอื่นก็บวกหมดนะครับARK นะครับ Bitwise Fidelity อะไรบวกหมดนะครับก็เดี๋ยวเราดูกันแล้วกันนะครับช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเดือนปลายเดือนที่ผมคิดว่าน่าจะมี action อะไรให้เห็นนะครับขยับมานะฮะในฝั่งของกราฟ BTC บ้างเมื่อคืนผมนั่ง ลุ้นดูพี่เพื่อนๆในพี่เรียกพี่เพื่อนๆเนี่ยคือ แนวต้านตรงนี้คือ high เก่าของเขา73799นะครับผมว่านั่งดูให้มันจะเบรกไหมเบรกขึ้นไปเจาะมีแรงเทขายกดลงมาสวิงนะให้มันแบบ เรียกว่าลงมาพักฐานแป๊บหนึ่งแล้วกันนะซึ่งภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ยดูแล้วมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นมี engulfing เกิดขึ้นแต่ ตามมาด้วย divergence ไหมตามมาด้วย divergence ด้วยผมเพิ่งเห็นนะยังไม่ได้ดูภาพเล็กๆเลยภาพ2ชั่วโมงเป็นไงภาพ2ชั่วโมงยังไม่มี divergence นะครับ ภาพ3ชั่วโมงเป็นไงผมเวลาผมดูผมก็ดูไล่ไปแบบเนี้ยเฮ้ยว่าผมควรจะต้องทำอะไรควรจะต้องแบบตื่นตระหนกมาแล้วหรือยังนะครับภาพ4ชั่วโมงเป็นไงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มี divergence อะไรเกิดขึ้นเลยแค่ขึ้นมาแล้วแบบย่อระหว่าง4ชั่วโมงอะระหว่างแท่งอะประมาณนั้น นะครับซึ่งในฝั่งภาพ day นะเพื่อนดูภาพ day ก่อนเจาะมาที่ภาพ day กันนะครับเดี๋ยวเราไล่ดูนึงเพราะว่าช่วงวัน2วันนี้ค่อนข้าง sensitive มากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปิดไม่ดีเนี่ยปิดแล้วภาพมันมี divergence เนี่ยอาจจะทำให้เราเหนื่อยนะครับอาจจะทำให้เราเหนื่อยนะเพื่อนนะ โอเคภาพ day เนี่ย RSI ฉีกขึ้นมา RSI มีการเอาชนะตัว ยอดก่อนขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าตรงนี้ผมยังไม่ลดโพยังไม่ทำอะไรก็คือยัง let profit run อยู่จากที่เราเปิดด้านล่างมานะผมเปิดมาตั้งแต่673นะครับออเดอร์ที่เราเปิดไปก็มีพอร์ตที่ส่วนตัวที่เราทำการเปิดนะครับ 8.6 ตอนนี้ไซส์มันเล็กลงนิดนึงเพราะว่า พอราคามันขยับมากขึ้นเนี่ย มันเปรียบเทียบกับปริมาณไซส์ในฝั่งของดอลลาร์มันเลยทำให้ ตัวไซส์ตรงนี้มันดูเล็กนิดนึงมันดูเล็กลงแล้วกันไม่ได้เล็กนิดนึงนะครับ เพราะตอนแรกเราเปิดไปมัน9กว่าถูกไหมไซส์มันก็ขยับลงมาซึ่งผมยังไม่ได้ลด position ยังไม่ได้ลดออเดอร์อะไรเลยนะครับอันนี้ก็เปิดอยู่ปกตินะครับก็กำไร peak เมื่อคืนเนี่ยตอนแถวประมาณ2 727เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.6 กว่านะก็คิดว่า ออเดอร์นี้จะพยายาม run ให้มัน sensitive มากสุดแล้วกัน พยายามดูภาพย่อยให้ลึกที่สุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยภาพมันต้องปิดตาม condition ของเราด้วย ถ้าเกิดภาพมันปิดไม่ดีมี divergence เนี่ยผมอาจจะทยอยลดออเดอร์นะครับคือแบบอาจจะลดที่ 20%บ้าง ติดแนวต้านก็ลดอีกอะไรเงี้ยลดไปเรื่อยๆยังไม่เติมออเดอร์อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะไปพิจารณาในฝั่งของ altcoin อีกรูปแบบหนึ่งคือแบบอาจจะมีการ adjust เปอร์เซ็นต์ในการเข้าให้มันน้อยลงอะไรเงี้ยผมเดี๋ยวต้องไปดูหน้างานอีกทีนะครับเดี๋ยวขอดูจบมันก่อนนะครับคราวนี้ท่านเพื่อนที่อยากจะเข้ามาตามแจมดูไอเดียการเทรดกันดู listing ของ altcoin อะไรเงี้ยก็สามารถตามเข้ามาในห้องเว็บ3ได้เลย นะครับเว็บ3 member นำ UID มากรอกได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีน้องคอยยศเพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะแล้วก็เราก็จะมีการอัปเดตdirection การเทรดในห้องเว็บ3 Signal ซึ่งมีทั้งผมพี่นอตในต่างๆนะครับที่อัปเดตกัน แล้วก็สามารถเข้ามาโหลดไฟล์ในการบริหารจัดการเงินนำไปคำนวณเงินกันได้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของไฟล์ของเรานะครับที่มีทั้ง overall ภาพรวมในฝั่งของภาพย่อยนะฮะสามารถไปใช้กันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่มี asset เกิน 100,000 เหรียญนะเพื่อนสามารถลงไปกรอกฟอร์มด้านล่างได้นะครับ เพื่อ ทำการปรับเรียกว่าปรับค่าธรรมเนียมให้มันถูกลงแล้วกันสำหรับตัว ranking ให้เป็น VIP นะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับลดให้ยื่นเรื่องให้นะครับเพื่อเพื่อนๆใน community ของเรานะครับก็สามารถไปกรอกฟอร์มด้านล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวอาจจะมีน้องแอดมินเขาทักไปพูดคุยนะครับ ขยับมาในฝั่งของตัว XM เนี่ยเพื่อนก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้ ทองคำตอนนี้ผมเปิดในฝั่งขา short ไปเพิ่งอัปเดตไปเมื่อคืนนะครับ ผมเติมไปตอนช่วงตะกี้ด้วยก่อนที่จะอัดคลิปนะครับในฝั่งของไซส์ทองเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนิดนึงในโทรศัพท์แล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้แคปมาให้ดูนี่ตอนนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า น่าจะไม่เห็นว่ามันสีขาวหน้าจอมันขาวจั๊วเลยนะครับก็ตอนนี้กลับมาบวกละประมาณ100กว่าดอลนะครับเปิดเพิ่มไปอีกประมาณ2ไม้นะครับก็ สามารถเข้ามาตามแจมดูไอเดียการเทรดได้ตอนนี้ผม วาง risk reward ประมาณนี้ นี่ก็ SL อยู่แถวโซนประมาณ 2 2 2,801.5 นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันในตัวหน้า TradingView อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเพื่อนดูออเดอร์ในฝั่งของการเปิดรอบนี้ก่อนแล้วกันนะครับที่เราทำการอัดคลิปไปก่อนเพื่อนดูนะครับ รอบนี้เนี่ยผม rebalance จากพอร์ต main มา Bitcoin rebalance มาเรื่อยๆนะแต่ก็หยุด rebalance แล้วเพราะว่าเราพยายาม run ให้มันไกลที่สุดประมาณนี้พอละน่าจะเห็นภาพกันแล้วนะครับก็เปิดมาตั้งแต่ ตัว price ราคาใกล้ๆกันเลย677 อันนี้เติมไปบ้างเติมไปเพิ่มนะมันก็เลยทำให้ตัว entry price มันขยับขึ้นมานะครับเปิดไปที่ประมาณ 0.2 กว่าๆนะครับก็ประมาณ 18,000 กว่าดอลนะครับตอนนี้กำไรที่มัน 0.0 0.019 0.018 โดยประมาณ นะครับเนี่ยเราก็เติมไปเพิ่มก่อนตอนที่มันก่อนที่มันจะวิ่งนะเติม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 ไล่ขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ let profit run ไม่ทำอะไรรอดูมันจบนะครับตอนนี้ที่ผมทำอยู่นะที่ผม action อยู่ตอนนี้ นะฮะแล้วก็พอร์ตนี้เราทำในฝั่งของการ DCA ไปด้วย นะครับ DCA ไปด้วยซึ่งเพื่อนสามารถเข้ามาตามดูกันได้ที่ผมก็แชร์บทความล่าสุดไปในฝั่งการ DCA ตอนนี้พอร์ตในฝั่งการ DCA ก็กลับมาบวกหมดละตัวหนึ่งก็บวกมัน 8 8 900 นะครับก็เปิดไปมา14 ตัวได้นะครับอันนี้คือพอร์ตที่เราทำการอัดคลิปไปก่อนเพื่อนดู นะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของการวิเคราะห์กันละนะครับการวิเคราะห์กราฟนะครับตอนนี้เรามอง Bitcoin ยังไงนะครับเรามอง Bitcoin ยังไงคือภาพ day ผมยังมองปกติมองว่ามีแรงแต่สิ่งที่กังวลเนี่ยคือภาพมันเพื่อนๆภาพ day ผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ผมกังวลภาพมันกังวลว่ามันจะเป็นรูปแบบโครงสร้างกราฟแบบนี้ก็คือขึ้นมาทำ high all time high ปิดอ่ะปิดเหนือแล้วก็ในฝั่ง RSI ขึ้นตามไม่ทัน นะครับทำให้เกิดการ correction ชุดใหญ่เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมกังวลนะครับตอนนี้มันปิดเหนือมันปิดเหนือหรือเปล่าไม่รู้มันยังไม่ปิดเพราะมันอีกประมาณ1 day กับอีก22ชั่วโมงอ่ะถ้ามันปิดเหนือปุ๊บ จะเกิด divergence แล้วนะครับอาจจะทำให้เดือนหน้ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop ลงมาค่อนข้างได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรากังวลแล้วก็ข่าวดีตอนนี้ผสมค่อนข้างเยอะการ forecast price ราคาเลยเต็มไปหมดเลย Fear and Greed Index ก็พุ่งไปที่77ละ นะครับแต่สิ่งที่ทำให้หลายๆคนเซ็งๆนิดนึงก็คือเอาคอยยังขึ้นไม่เยอะ นะครับในฝั่งเอาคอยอันนี้คราวนี้ภาพมันต้องรอดูอีกประมาณวันกว่าๆนะครับภาพ week เป็นไงบ้างภาพ week เอาลองดูดิว่าถ้าเกิด week ปิดแถวโซนนี้เป็นยังไง ก็จะมี divergence ภาพใหญ่เหมือนกันนี่เห็นไหม RSI เนี่ยขึ้นตามไม่ทันถูกไหม RSI ขึ้นตามไม่ทันดังนั้นเนี่ยอีกประมาณผมว่าอีกประมาณ วันกว่าๆที่จะจบมันเนี่ยอยากจะให้ Bitcoin มันขึ้นไปแรงถ้ามันจะขึ้นท่านี้นะขึ้นไปแรงๆเลยดีกว่าก็คืออาจจะขึ้นไปแถวประมาณ 74,000 76,000 เลย ผมว่า7ปิด 76,000 อ่ะจะทำให้แรงมันดูเป็นแท่งเต็มมากกว่านี้แล้วก็ เดือนหน้าแรงขายมันน่าจะไม่มากพอที่จะทะลุกลับลงมาเกิด engulfing อะไรเงี้ย นะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ไปปิดแบบ ขอดูภาพมันก่อนเนี่ยเพื่อนดูว่าถ้าแท่งเทียนมันปิดแถวประมาณ 76,000 มันก็จะแบบสูงมากขึ้นแล้วกันแล้วก็ถ้าให้ดีถ้าคือ RSI ชนะไปเลย ชนะตัวยอดเก่าไปเลย ยอดแถวประมาณ7 77อ่ะชนะทะลุขึ้นไปเลยแบบ 80 90 จะทำให้โครงสร้างกราฟมันเปลี่ยนไป เอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่เรา forecast แต่ถ้าเกิดมันปิดแถวโซนนี้เนี่ยอาจจะทำให้มันเกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้น ซึ่งการอ่อนแรงมันจะส่งผลอะไร มันจะส่งผลทำให้เกิดการ sideway หรือไม่ก็การเปลี่ยนเทรนด์อย่างเงี้ย ตรงนี้มีการอ่อนแรงแล้วก็เกิดการเปลี่ยนเทรนด์แต่ตรงนี้อาจจะเป็นแบบการอ่อนแรงแล้วเกิดการ sideway ก็ได้ผมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ต้องไปดูหน้างานอีกทีนะครับ คราวนี้ขยับมาดูกันในฝั่งของภาพ day ภาพ day ที่เมื่อกี้ดูไปเนาะ เดี๋ยววิเคราะห์กันไวๆ คือตอนนี้ low มันยกขึ้นมาเรื่อยๆ low ล่าสุดที่เรามองคือ 60 65,400นะครับ แล้วก็ ยังไม่มีเลย เพราะว่ามันเป็นแท่งที่ลากขึ้นมาดังนั้นเนี่ย demand zone เนี่ยเป็นแถวโซนนี้อยู่ดังนั้นเราก็ยังไม่ได้ทำการเลื่อน SL อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการออกข้างลงมาแถวมัน 70,000 กว่าๆแล้วขึ้นต่อผมก็จะทำการเลื่อน SL ขึ้นมานะครับใน position นะ คราวนี้ forecast การมองเนี่ย target ที่เรามองคือเรามองชุดนี้ นะครับ เรามองชุดนี้เห็นไหมมาตามที่เรามองเลย ขึ้นมาหนึ่งตรงเนี้ย ผมว่าถ้าเกิดมันปิดไม่ดีอ่ะน่าจะมีการย่อทั้งชุดหนึ่งนะครับ คือปิดมี divergence น่าจะมีการย่อทั้งชุดหนึ่งแล้วก็ขึ้นใหม่อะไรเงี้ย ขึ้นใน week ด้านบนใหม่อีกทีอะไรเงี้ย ซึ่งชุดนี้รูปแบบแรกที่เรามองคือเรามองเป็น diagonal ที่ผมบอกก็คือจะขึ้นแบบอ่อนแรงขึ้นมา 2 3 break 4 lap ขึ้นมา5 new high แล้วก็จบ นะครับ ก็คือ 80,000แหละนะครับ85,000อีกแบบหนึ่งก็คือขึ้นแบบ bullish ก็คือโอเคมันปิดไม่ดี ย่อมาเป็น 2 ตามที่เราทำการ label ไว้ตรงนี้ ย่อมาเป็น 2 ขึ้นเป็นชุดใหม่ คือชุดนี้ขึ้นไปแล้วก็ทำให้ RSI ฉีกไปเลย ก็ขึ้นแรงหมดเลยคือแบบแสนกว่าไปเลย อันนี้คือลักษณะของการขึ้นใน wave ชุด 5 ที่เป็น Impulse นะครับ แต่ condition ทั้งรูปแบบเมื่อกี้กับรูปแบบนี้เขาไม่ควรหลุด 59,000 แล้วก็ด้านล่างเนี่ยประมาณ 53,000 ลงไป นะครับ ไม่ควรหลุดลงไปแล้วนะครับ คืออยู่แถวโซนเนี้ยทำ2แล้วก็ขึ้นไปอาจจะเป็นขึ้นเป็น diag หรือว่าขึ้นเป็น impulse ก็ว่ากันไป นะฮะ ขยับมาในฝั่งของตัวแนวนอน แนวนอนเนี่ยสวย นะครับสวย แนวนอนเนี่ยดูค่อนข้าง strong มากๆนะครับ เพราะว่า มีการขึ้นมาจ่อ high ถูกไหมแล้วก็ชุดเนี้ยพวก supply zone พวกเนี้ย break out ขึ้นมาหมดแล้ว break ขึ้นมาหมดแล้วเนี่ยที่เป็น engulfing ก่อนหน้าเนี่ย engulfing เนี่ยเบรกล้างมาหมดละนั่นหมายความว่าหลังจากเนี้ยสิ่งที่เขากำลังจะทำคือ เขาอะให้ดีนะ คือย่อกลับมาแล้วปิดแถวประมาณ7 70,000ต้นๆอ่ะดีกว่าแล้วค่อย break out ขึ้นไป ในเดือนถัดไปก็จะสวยเลย คือวันนี้กับอีกประมาณ 22 ชั่วโมงที่เมื่อกี้เราพูดไป ให้เขาย่อลงมา คือย่อมาแถว 7 7 1 7 712 เลยครับผมคิดว่าโอเคจะ healthy มาก แล้วเราก็จะ snowball เพิ่มขึ้นไปเลย คือผมจะเปลี่ยน position ที่เราเทรดอยู่เนี่ยเป็น snowball ขึ้นไปเลย ถ้า drop ลงมานะ ถ้า drop ลงมาปิดประมาณ 712 นะแถวโซนเนี้ย คือมันไม่มันนิดเดียวเองมันแค่นิดเดียวเอง แต่ถ้าเกิดไปปิดแบบ 73เงี้ยโอเคไม่สวยเลย แล้ว break all time high ด้วยมันทำให้ week ทำให้มันแบบเป๋ไปเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมกังวลนะครับโอเค คราวนี้ ในฝั่งของ trend line breakout ขึ้นมาละชัดเจนมากๆว่าไอ้กรอบนี้ทำลายล้างขึ้นมาแล้วนะครับทำลายล้างขึ้นมาละดังนั้น trend line ชุดนี้หายไปถูกไหมมีแค่อะไรแนวรับ trend line ตรงนี้ที่ มีโอกาส landing ลงมาแล้วมาทดสอบได้ นะครับ แล้วก็มีแนวรับด้านล่างที่ อาจจะลงไปลึกๆ แต่ตอนนี้ตัด choice ไปก่อนนะครับ ตัด choice ไปก่อน ยังไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะมันไกลเกินนะครับ ขยับมานะครับ ในฝั่งของตัว SMC SMC เปลี่ยนละ เปลี่ยนเทรนละ เพราะว่ามีการ break high ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว มี change of character เกิดขึ้น มี BOS เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเดี๋ยวทำการวิเคราะห์กันใหม่ก็คือ เปลี่ยนไปในฝั่งของการปรับตัวเป็น up trend แล้ว ตรงนี้ high จะกลายเป็นตัว BOS แล้วก็ low ก็เป็น low เดิมนะครับ แล้วก็เล่นไล่ขึ้นไป คราวนี้ก็จะมองในฝั่งของ demand zone เป็นหลักละ ย่อลงมา buy ย่อลงมา buy อันนี้คือในฝั่งของ SMC นะเพื่อนนะตอนนี้นะครับ คราวนี้ขยับมาดูกันในฝั่งของดาวโจนส์กันบ้าง ดาวโจนส์ลบไป100กว่าจุด NASDAQ ขึ้นมาสวนนะ199 นะครับ น้ำมันสวิงลงมาด้านล่างนะครับDXY ดอลลาร์นะครับ ผมว่าออกข้างแล้วน่าจะขึ้นต่อได้ ยัง strong อยู่นะครับ RSI ก็ยังมีแรงอยู่ ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเห็นเป็นแรงเทขาย แล้วก็มีสัญญาณ divergence อะไรเกิดขึ้นนะครับ ในฝั่งของทองคำนี่โอเคมาวิเคราะห์ทองคำกันแล้วกันก่อนจะจบคลิปนั้นเพื่อน ตอนนี้เนี่ย ผมเปิดออเดอร์ในฝั่งทองไป อันนี้ผม เพิ่งทำการสอนเพื่อนนะเขียน TP 1 TP 2ไป นะฮะคือตอนนี้สิ่งที่เราวิเคราะห์ในฝั่งทองก็คือ RSI ตอนนี้มี divergence อีกชุดหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นชุดที่ เกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับ มาหลาย เรียกว่าหลายหลายสัปดาห์แล้วแล้วกันนะครับ หลายสัปดาห์แล้วคือราคาทำ high RSI ไม่ทำ high นะครับ ชุดนี้ผมคิดว่าทองน่าจะมีการสวิง ผมคิดว่ายังไม่สามารถที่จะขึ้นไปรุนแรงเหมือนรอบก่อนๆได้ละนะครับ น่าจะมีการสวิงอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย target แรกที่เราวางคือเราวางชุดนี้ไว้ หรือว่าอาจจะถ้ามัน run ลงไปต่อได้ก็จะ run ลงไปด้านล่างนะครับ แต่เบื้องต้นก็จะวางด้านตรงนี้ไว้ก่อน ในชุดที่เราทำการเทรดชุดนี้คือ ผมวางว่าถ้าเกิดผมยอมแพ้ในชุดนี้มันไม่มีจุดอ้างอิงในฝั่งของ supply zone หรอกนะครับ แต่เรากะเอาชุดนี้เรากะเอาแถวโซนประมาณ 28 281 ที่เราจะวาง SL นะครับ ชุดนี้ผมมี risk ความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ 2,000 point โดยประมาณ 2,000 นิดๆถ้าเข้าแถวโซนนี้นะออเดอร์ที่ผมเข้าไปตอนเมื่อกี้มี risk ประมาณ 2,000 point แต่ถ้าเกิดเมื่อคืนมีประมาณ 2,000 ปลายๆกับ 3,000 นะครับที่เราอัปเดตกันไป ซึ่งชุดนี้ถ้ามันสวิงลงมาได้เราก็จะมา TP ด้านล่างนะครับ แล้วก็คิดว่า divergence ชุดนี้มันน่าจะส่งผลค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน เพราะว่าภาพเล็กๆเนี่ย divergence หมดแล้วใช่ไหมเราดูภาพ4ชั่วโมงใช่ไหมขึ้นมา divergence ละ divergence ใช่ไหม รอแค่สัญญาณ confirm ก็คือ engulfing bearish engulfing เกิดขึ้นนะครับ พวกนั้นภาพ1ชั่วโมงเป็นไงบ้าง อิ่มละอิ่มยัง เห็นไหม divergence เหมือนกัน divergence ไกลๆเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเห็นไหมเริ่มมีสัญญาณการ confirm ละ แท่งเทียนเริ่มมีการ confirm เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเกิด engulfing ภาพ1ชั่วโมงกดลงมาแช่แถวโซนนี้ลงต่อแล้วก็ let profit run ไป ตอนนี้ออเดอร์เราครบละผมไม่ได้มีการเติมอะไรเพิ่มแล้วตอนนี้มีอยู่3ออเดอร์ด้วยกัน ก็เปิดไปประมาณรวมๆประมาณ9ล็อตนะครับไม้แรกแยบไปก่อน1ล็อตไม้เมื่อกี้เปิดไปอีก3ล็อตแล้วก็อีก5ล็อตนะครับแถวโซนนี้ผมคิดว่าค่อนข้างเต็มที่แล้วเต็มอิ่มแล้ว นะครับในฝั่งทองก็สามารถเข้าไปตามดูได้แล้วกันเดี๋ยวจะดูหน้างานอีกทีว่าจะ TP ตรงไหน นะครับใน Discord นะในห้อง Discord สามารถเข้าไปตามแจกกันได้ แล้วก็ในฝั่ง listing altcoin ก็สามารถเข้าไปดูในห้อง Discord ได้เช่นกันครับส่วนหน้าในคลิปนี้นะครับเราคุยกันยาวนิดนึงนะเพื่อนในฝั่งของ Bitcoin ใกล้จะปิดภาพมาละก็เลยวิเคราะห์กันลึกๆนิดนึงนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดปิดไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้เราต้อง adjust position ที่บอกไปอาจจะมีการลด position การทยอยทำการ short ไหมหรือว่าปรับ percentage ของ altcoin ที่เราจะทำการเก็บอะไรเงี้ยเพราะถ้าปิดไม่ดีอาจจะส่งผลในภาพรวมค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีประมาณวันกว่าๆเนี่ยน่าจะได้เห็นละนะครับว่าปิดยังไงนะครับแล้วก็ใครที่ยังใช้งานในใช้หน้าต่างไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละเราไม่ชอบวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้พาเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ